มันคือหนี้ของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์
อืม
นะ ท่านอาจจะไม่ค่อยได้สนใจกันแต่ผมจะบอกว่าตัวเลขมันสูงนะ
ค่ะ
สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ย ประมาณ หกพัน แห่ง มีสมาชิก
เท่าไหร่คะ
สิบเอ็ด ล้านคน มีการปล่อยสินเชื่อให้กับสมาชิกเนี่ย เป็นยอด
เท่าไหร่
สองจุดสองเจ็ด ล้านล้านบาท
ล้านล้านบาทนะ
เออ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นล้านบาทให้สมาชิก สิบเอ็ด ล้านคนเนี่ย
ค่ะ
ที่ที่คนที่จะเป็นสมาชิกมันมีทั้งสหกรณ์ออมทรัพย์และสหกรณ์เครดิตยูเนียนไอ้ตัวหลังเนี่ยที่เคยทำให้วุ่นวายไปนะจนเดี๋ยวนี้คนไม่เชื่อถือละ
อืม ค่ะ
นะประเด็นก็คือว่า ไอ้หนี้ตรงนี้เนี่ยมันคิดเป็นร้อยละสิบห้าของหนี้ครัวเรือน
เดี๋ยวหนี้สหกรณ์คิดเป็นร้อยละสิบห้าของหนี้ครัวเรือนโอเค
ร้อยละสิบห้าของหนี้ครัวเรือนอ่าโอเคหนี้ครัวเรือนที่เรารู้ตัวเลขนะ สิบหกจุดสามห้า ล้านจุดสามห้าล้านล้านบาท
ค่ะ
ถ้าคุณเอาหนี้สหกรณ์ไปบวก อีก สองจุดสอง เนี่ย มันก็คือ สิบแปดจุดห้า ล้านล้านบาท
อืม สูงมาก
สูงเพราะเพราะ ผมไม่แน่ใจว่าเขารวมตัวเลขหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์เข้าไปในตัวเลขหนี้ครัวเรือนหรือเปล่านะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวไม่แน่ใจไม่แน่ใจแต่ว่า
ค่ะ
หนี้สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยไม่ได้ ส่งข้อมูลการปล่อยสินเชื่อของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ให้บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ
ค่ะ
คือถ้าใช้อย่างนี้ต้องอธิบายอย่างนี้ สินเชื่อที่มันปล่อยออกไปเนี่ยสินเชื่อธนาคารพาณิชย์โอเค ในนั้นก็จะมีสินเชื่อส่วนบุคคลสินอะไรก็ว่ากันไปสินเชื่อผ่อนรถผ่อนบ้านสินเชื่อที่ผ่อนปล่อย ปล่อยผ่านสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์
ค่ะ
อีกอันนึง แล้วก็สินเชื่อที่ปล่อยโดยสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ แล้วก็สินเชื่อที่ปล่อยโดยสหกรณ์ออมทรัพย์ ไอ้พวกนี้ มันไม่ใช่ทุกอันเนี่ยไปอยู่ใน บริษัทข้อมูลเครดิต
เครดิต
แห่งชาติ
ค่ะ
นั้นบริษัทข้อมูลแห่งชาติฐานมันจะต่ำ ต่ำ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 กว่า
อืม
แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็ต้องมานั่งแยกเพราะบางคนเนี่ยมันเป็นทั้งหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์เป็นทั้งหนี้ ธนาคาร
ธนาคาร
มีบัตรเครดิตมีอะไรหลายอันน่ะไอ้ที่ว่ามัน พัวไปหมดน่ะ
อาจารย์แล้วหนี้อันเนี้ยค่ะหนี้สหกรณ์นะคะ ทางแบงก์ชาติเขาทราบไหมคะ
ทราบทราบทราบเพราะคือคือคือตัวเลขที่ที่ที่ทางกรมตรวจบัญชีสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์นั้นมันมีตัวเลขอยู่
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ประเด็นก็คือ การบริหารจัดการโดยกระทรวงเกษตร ที่เป็นคนทำสหกรณ์เนี่ยคือสหกรณ์มันมีหลายประเภท
ค่ะ
นะสหกรณ์สหกรณ์ที่มีจำนวนมากที่สุดเนี่ยคือสหกรณ์การเกษตรแต่ตังค์มันน้อย
อืม
สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยตังค์เยอะ
ค่ะ
มีสมาชิกมากมีเรื่องของการฝากได้ปันผลเรื่องอะไรฝากเงินด้วยก่อยปล่อยกู้ด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะแต่ประเด็นก็คือว่า สหกรณ์ออมทรัพย์และสหกรณ์เครดิตยูเนียนเนี่ย มันกึ่งสถาบันการเงิน คือมันเป็นลักษณะที่รับฝากเงินด้วย
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยสินเชื่อด้วยแม้ว่ามันจะเป็นระบบปิด เฉพาะสมาชิกแล้วก็มีการหมุนเวียนกันระหว่างทางแต่สหกรณ์ออมทรัพย์ที่เงินเหลือเยอะ ก็ไป ลงทุน อย่างอื่น
ค่ะ
ถูกไหมนอกจากให้กู้กันเองแล้วบางทีก็ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลไปซื้อหุ้นกู้หุ้นแก้ไปซื้อหุ้นด้วยซ้ำไปอ่ะหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การบริหารจัดการของสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ย ผมว่ามันถึงเวลาแล้ว นะมันถึงเวลาสักทีแล้ว
ค่ะ
ที่คุณจะต้องจัดระบบอ่ะให้มันเหมือนกับเป็น สถาบันการเงินแยกออกมา ไม่ต้องอยู่ในภายคือควรจะแยกออกมาจะแยกออกมาแบบครึ่งทางเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยธุรกิจประกันภัยประกันชีวิตเนี่ย มันอยู่กระทรวงพาณิชย์ ซึ่ง มันมันมันก็กึ่งกึ่งสถาบันการเงินอ่ะประกันชีวิตอ่ะใช่ไหมเอาตอนหลังเขาตั้งสำนักงานอะไรคุ้มครองอะไรใช่ไหมล่ะเออคปภอะไรเนี่ย
ค่ะ อืม
ขนาดตั้งก็ยังมีปัญหาเห็นไหม
ประกันโควิดเขายังจ่ายไม่ครบเลยค่ะ
เออเนี่ยประกันในกองทุนประกันวินาศภัยก็ไม่รู้จะจ่ายกันเมื่อไหร่
อืม ค่ะ
ในเวลาเดียวกันเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ว่า ของสหกรณ์ออมทรัพย์กับสหกรณ์เครดิตยูเนียนเนี่ยผมว่า ต้อง ต้องแยกออกมา มีเป็นสำนักงานคณะกรรมการอะไรดูแลตรงนี้ อย่างน้อยนะ ถ้าถ้าไม่แยกออกมาเลยเนี่ยผมว่า มันไม่มันเป็นงานที่มันมันไม่เป็นงานตัวสหกรณ์การเกษตรนะสหกรณ์บริการอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้เอาไว้เหอะเอาไว้ที่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์คุณเอาเก็บไว้เหอะเพราะมันตรงกับงานคุณแต่สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยคุณต้องดึงออกมา
อืม อืม
นะแล้วก็ใช้มาตรฐานในการกำกับดูแลเหมือนสถาบันการเงิน อาจจะไม่ต้องเข้มข้นกับธนาคารพาณิชย์ แต่ก็ต้องใกล้เคียงกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐนะเออมันต้องอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แนวคิดเนี้ยมันมีแต่ผมก็ไม่รู้ทำไมมันงมโขงกันไม่ทำสักที